สรรเสริญตามเพลงไปเลยนะ ศิวายะ โอมนะมะศิวายะ โอมนะมะศิวายะ โอม นะมะ ศิวายะ โอ โอ พลังพระศิวะแรงนะรับได้ไหม วันนี้พระแม่กายสังขารแม่มีความสุขมากเลยอ่ะ ขนลุกตลอดเลย วันนี้บอกตรงนะ ว่า รู้สึกว่าได้รับพลังที่เย็นมาก และพลังแห่งความเมตตาปกติแล้วพระแม่ทุรคาจะดุมากที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่ แต่วันนี้รู้สึกเย็นแล้วก็มีความสุขเบา แล้วก็ใครจะทำอะไรผิดก็ไม่ปี๊ดแตกละ <laughs> ปกติจะต้อง ดุดันถ้าเกิดบารมีพระมารดาทุรคากาลีนี่ ตบทีบนี่ไงถึงได้ออกข่าวใช่ไหมแต่วันนี้พลังที่มาสาดส่งให้อาจารย์แม่ เป็นพลังที่ร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีโทสะไม่มีโมหะ มีแต่ความเมตตาบารมีเพราะว่าพระแม่อุมาทุรคากาลีเนี่ยดุมากโทสะแรง เพราะว่า จะเป็นผู้ที่ เรียกว่าเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยว แต่ถ้าเกิดใครผิดสัจจะนี่ไม่ได้เลยอะ จะดุแรงใช่ปะ ใช่ไหม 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 <laughs> นะสาธุนะลูกอ่ะ ตั้งจิต รับ สรรเสริญองค์พระพิฆเนศก่อนนะ โอ้